เอาละอยู่กับผมtongamer Channel นะครับผมเราวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะฮะ ทำไมผู้คุมมันเดินแปลกๆวะ เอ้ย อุ้ย ทำไมผู้คุมเราเป็น MINION ไป ไปดีกว่า โปรดกดถูกใจและเพิ่มในการโปรดของคุณ ไม่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวไปเลยจุดอุ้ย เออทางนี้ไปไหนอะ ไม่มีอะไร เราไปทางนี้เลยละกัน โอ้โห ของกล้วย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  สวัสดีครับ ตำรวจจะจับอะไรผมหา ไปแล้วไม่อยู่ใครอยากอยู่ก็อยู่ไปผมไม่อยู่ ต้องใช้ประแจโอเค บาทหนึ่งไป โอ้ เนียน ไป <laughs> หัวไหลด้วย อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าบอกว่าอย่า แค่นี้ แค่นี้เองเหรอ ฮัลโหล ไม่น่าลองเลย ไปแล้วจ้าไม่ลองแล้วไม่อยากลอง บ๊ายบาย ไปแล้ว เฮ้ยมันจะง่ายไปเปล่า ต้องเปิดใช้งานปุ่มสีแดงฉันเปิดแล้วจ้ะ เลย วัด ชวบ อุ้ย อย่าเลยอย่าทำอะไรกับผมเลยเออ ลืมไปว่าห้ามโดนเส้นสีแดง เอา ง่ายไปเปล่า จะผ่านง่ายๆอย่างนี้เลยหรือ อย่าโป๊ะ แล้ว อ่า โอเคแล้วมีจุดให้โดดขึ้นมาโดดเลยโดดเลย เฮ้ยง่ายไปมั้ง มียากไหมมียากกว่านี้ ไหม ระวังตัวด้วย มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเฉียด ไปไปถึงก่อน ลงมา อะไรจะพูดเลยว่าไม่มา ไม่มาแล้วเหรอ โดนอะไรอ่ะดูเรื่อง ชิดชิดเลยต้องชิดเลย วิ่งวิ่ง ชิดต้องชิด ชิดเลย มาไหมมาโอเคหลบ โอเคไป โดดตึง ถ้าโดดเส้นนี้นี่ฮาเลยนะมาตั้งนาน กินกล้วยไปนะไม่ต้องมองนะ จะมองมาทำไมเล่า ก็กินกล้วยไปสิ กินกล้วยของนายไป ไอ้ซ้าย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 ไป กล้วยไหมไม่ต้องมามอง ไปแล้ว ตามมาไหม ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นได้ด้วย ทำไรอ่ะ เดินชิดกำแพงทำไม ไม่อยู่แล้วไปเลย ระหว่างซ้ายกับขวา ฉันไปทางนี้แหละกัน ทางนู้นไม่น่าปลอดภัย ไม่น่าเลย อะไรอะ ตัง มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ตึง กดไม่ได้แล้ว กล้วยฟรีวิ่งเร็ว กล้วยฟรีนะกัน กดไม่ได้อะ อยากกินกล้วยอ่ะ อ๋อสมร่าง I am the flag วับ กิน โอะอ่า ตึง ค่อยไปไป ชวบ แวบ ไปสิไป ไป จบเรื่อง เดินปีนบันไดขึ้นไป และแล้วก็ อะไรอ่ะกดถูกใจ ใต้ดินกล้วยมันกล้วยห้องนี้มีแต่กล้วย ทางนี้ อย่าโกงด้วยอาโรเบิร์ตคืออะไร ไปดีกว่า ไปเลย โอ้ ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยากเย็น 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 ยาก ไม่ยาก ไม่ยาก ไอ้เราก็นึกว่า <laughs> ถ้ายืนขวางแบบนี้เรา เอ้ย นึกว่า อ๋อ อ๋อ เขาไม่ใช่ โอเค อันนี้ โอเค เดินปิดทางนี้ โป๊ะ ปิด แล้วปิดทางนู้น ปิดทางนี้ต่อ ไปปิด เอ ไปปีน ปีนต่อ ชวบ ไป ลุย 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 ตึง ตึง และแล้วก็ถึงจุด กล่องอากาศ อะไรต่อ ชวบ โอ้โห ไม่ยาก ยากตรงไหนแล้ว ของกล้วยกล้วย มีแต่กล้วยให้กิน เอ้ย ถึงแล้ว ชวบ ไปโดดตึง โน้น เอ ชวบมา ทางของกล้วยฟรีกันไปทางนี้ ไปไม่ได้ <laughs> กด ได้ อ๋อ ทางไม่ยอมให้เราให้มา เปิร์มิเนียนบอส อะ เราใช้บาซูก้า บาซูก้า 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 นี่แหละ บอสไหน อ่ะ โผล่มา ไหนอะ อะไร ติดเหรอ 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 ไอ้ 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 ยิง ยิง ติด ไอ้ ไอ้เนี่ย หายไปเปล่า ฉันไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว อ้าว ลง โอ้โห ตึก เอ วี แอล แปลว่า แปลว่าอะไรอะ นั่นสิ ข้ามข้ามมันไป ทางออก ชวบ ออกแบบคนปกติได้ ขอออกแบบคนปกติได้ไหมเล่า ตั้งแต่เข้ามามีอันไหนแบบปกติบ้างดีกว่า ชวบโชะ ไป รอด นะ บอสสุดท้าย อันนั้นยังไม่ใช่บอสเหรอ ก็ว่าทำไมมันง่ายเลย โอ้โห ไป อย่า อย่าเข้ามา <laughs> ไม่ต้อง นี่กินไป สับปะรด สับปะรด สับปะรดเนี่ยไป ที่ชอบกินไหมเหรอ กล้วย ไป กล้วย กล้วย ไป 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 อีก กินอีก กินไป กินให้อิ่มเออ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้ะ อ่า ปลอดภัยแล้ว เราปลอดภัยแล้วจ้ะ ยิงเลยมันไส้ ยิงเลย เอาละครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ